ดู มันคือจิตวิทยา <laughs> มีร้องบอกเลยว่าจังหวะนี้มีร้อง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 ตีไป หนึ่งตัวโดน nerf ให้ตายคนก็ยังจะเล่นอีกหนึ่งตัวโดน buff แทบตายคนก็ยังหมางเมิน มันช่างสวนทางกันเหลือเกิน <laughs> ต้องอวดซะหน่อยมีสติกเกอร์1,800เอาละครับสวัสดีทุกคนครับผมวันนี้เรามาอยู่กับ pokemon ยอดรักยอดหวง มันคือตัวหนึ่งที่ผมชอบเล่นนะเวลาที่แบบคิดอะไรไม่ออกเงี้ยผมก็จะกดจูไนเปอร์นะแต่เวลาที่แบบผมเล่นจูไนเปอร์ใช่ไหมมันจะมีคนแบบอยากมา touch อยากมาจูบอยากมาลูบไล้ผมจังเลยอ่ะผมก็ไม่เข้าใจเวลาเล่นจูไนเปอร์ทีไรทำไมต้องโดนตัวแรก สำหรับจูไนเปอร์ตอนนี้นะครับ จะมีการ buff มาอีกแล้วนะ buff แม่งทุก patch
อีกตัวหนึ่งก็ nerf แม่งทุก patch
สำหรับจูไนเปอร์เนี่ยจะ buff ท่าเย็บเงาหรือว่าไอ้ท่ายิงลูกธนูอ่ะมันจะแรงขึ้น แล้วก็อยู่ใน move เนี่ยก็จะ buff มาก็คือมันจะแรงขึ้นด้วยพอกด potion เด้งเลือดแล้วอ่ะมันจะเหมือนว่าเลือดเยอะเว้ยพอศัตรูเห็นมันจะได้ตกใจหุยเลือดเด้งโคตรเยอะจริงๆแล้วไม่ได้เด้งเยอะจูไนเปอร์มันเลือดน้อย scope lens นะ ผมจะต้องตั้งใจเล่นนิดนึงนะแมตช์นี้เพราะว่าอุ้ยนายเทลเลี้ยงผมหมอน่ารักจังมันเลี้ยงหรือว่ามันลาดไม่ได้วะเฮ้ยเหมือนว่าจะเลี้ยงนะเนี่ยเลี้ยงจริงเหรอเนี่ยสุดยอดเลย จะมีการแบบ flicker มาเอาโดน slow ไปมึงอะเตรียมตัวตายได้ลูคาริโอต่อย เดี๋ยวเพิ่มเลือดจิตวิทยาเว้ยมันคือจิตวิทยาเว้ยมันคือจิตวิทยาบอกเลยจังหวะนี้จูเนเปอร์ต้องได้เต่าแล้วครับผมโอ้โหเก็บไปก่อนนะนายเทลบอกเอ้ยไม่เสียแรงที่เราเลี้ยงมาเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ยลูคาริโอฮัลโหลอุ้ยอุ้ยจิตวิทยาเว้ยมันคือจิตวิทยา slow มา ไปเอาตัวหลังดิตาย ทำไมไม่ไปเอานายเทลอะมาเอาเราทำไม เป็นผมก็เลือกที่จะมา gank lane บนนะจูเนเปอร์อยู่บนโอ้โหโคตรเสียดายอะเต่าลงมาด้านล่างก่อนนะนกมาอ่ะโดนผมแน่เลย มันโฉบไปแล้ว เจ้านกน้อยแกคิดว่าแกจะมาลาดมหาเทพจูไนเปอร์ได้เหรอ ผมลงไปด้านล่างแล้วกันตอนนี้เลเวล5นะเลเวลเฉลี่ยก็6เอานี่ผมเลเวลน้อยสุดในทีมเลยเหรอนายเทลบอกเสียเวลาเลี้ยงตั้งนานเปล่าประโยชน์จริงๆเลยมึงเนี่ย โอ้โห ดิวลันดอนคืนมังกร ปังโอ้ หน้าสั่นกันไปดิ เราด้านบนโดนลุม โซนไม่สวยยืนไม่ดีละตาย บอกเลยว่าจังหวะนี้มีตายเติมเลือดไปมันคือจิตวิทยา มันคือจิตวิทยา แย่ว่ะ attacker 4ตัวไม่น่าจะไหวอ่ะฉีกขึ้นไปด้านบนเลยโลตอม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 เร็วๆ คือยังไงก็เสียเต่าอ่ะ อะไรอยู่ตัวเดียวจะมาลาดได้ยังไงฮะตายปะโอ้โหเรียบร้อยนะคือมันดูทรงแล้วยังไงก็ไม่ไหวอะ attacker 4ตัวถ้ารู้ว่าไม่ไหวผมว่าก็เปลี่ยนขึ้นมาเอาโรตอมไปเลยดีกว่า อย่างน้อยแม่งก็ไม่ได้เสียหมด ยิงไปหนึ่งที ชาร์จแล้ว ยิงไปครับผมอย่าเข้าไปชาร์จแล้ว ยิงไม่โดน12แต้มต้องเอาละโอ้ my god ไม่น่าเข้ามาเลยไม่น่าฝืนเลย เอามา อะไรลูคาริโอไม่รอดลูคาริโอหอยหอยหอยโอ้โหหอย เดี๋ยวนะชาร์จแล้ว ปึ้งไปตีไป ตีไปตีไปตีไปเรียบร้อยนะไม่ต้องชาร์จนานนะถ้ามันจะตายอยู่แล้วอะกลัวโดนลาดวะ มาจริงด้วย โอ้โห โอ้โหแล้วเสียหายโคตรเยอะสวยเก็บไปก่อน สวย โคตรจะเสียหายอะแมมมูบอกเฮ้ยเดี๋ยวแทงให้ ดู มันคือจิตวิทยา ตีเต่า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 ตีไปก่อนเรียบร้อยนะไม่ต้องชาร์จนานยังไงก็ตายนะจังหวะนี้น่าจะไม่ทัน <laughs> แม่งเอ้ยจูเนเปอร์โคตร sniper เลยนี่หว่า เดี๋ยวนะ ตีไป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 ก่อนเลย ไม่ต้องชาร์จนานถ้าจังหวะไม่ได้ก็ไม่ต้องชาร์จนาน โอ้โหโดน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  เอ้า ลูคาริโอ อุ้ย ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป สวย ปกติผมจะเล่นสายตีธรรมดานี่แหละผมรู้สึกว่ามันแบบให้ damage ดีกว่า แล้วก็ ย้าย เดี๋ยวยกเลิกไป ต้องมารวมกลุ่ม ถ้าไม่รวมกลุ่มมาแพ้เขาเปิดแล้วเนี่ยลูคาริโอเอ้า เวรกรรม เวรกรรม โอ้โหเข้ามาโดนล้วง ได้ไปแต่ว่าจะรอดไหม ไม่รอดนะ ทรงมันไม่สวยแล้วอ่ะ ไม่น่าเข้าไปลึกเลย นายเทลเก็บไปได้นะเราได้ Thunder ไปนะแต่ว่าจะได้ไปทำแต้มหรือเปล่ากบบอกเฮ้ยปล่อยกูไปกูขอทำแต้ม อีก5วิจะเกิดนะ เรากำลังตกที่นั่งลำบากโอเคน้ำตาไหล <laughs> มองไม่เห็นเลือดนะเมื่อกี้แต่ว่าแบบลองสุ่มยิงไปก่อนตกที่นั่งลำบากยังไงก็ต้องไปบูอ่ะตีมันปะตีมันปะตีมันปะ โอ้โหแล้วหอยมานกมา นกมา แมมมูไม่ได้นะแมมมูไม่ได้ทำแต้มนะ ตามสภาพ attacker 4ตัว ยอมรับชะตากรรมไป คิวไป5ตัว assist 8จ่าย damage ไป 68,000 นะคือผมเลือกจูไนเปอร์ก่อนนะเว้ย attacker อีก3ตัวมันมาเลือกตามหลังอ่ะคนมาที่หลังต้องต่อคิวสิ ถ้าไม่ต่อคิวมันก็จะกลายเป็นการเข้าร่วมไปแล้วก็รอบนี้ใส่ score shield ไปแล้วกัน ขอเน้นทำแต้มหน่อยแล้วกันนะ attacker 3ตัวอ่ะจัดไปคือเกมนี้ต่อให้จะลาก creep ออกมานะเวลา creep กลับไปที่จุดเดิมอ่ะเลือดมันก็ไม่รีนะเว้ย ดังนั้นถ้าเกิดว่าเล่นตัวตีไกลเนี่ยเราก็ตีอยู่หลังกำแพงก็ได้ตีอยู่หลังกำแพงในกันซีซีได้ด้วยนะแล้วก็มันช่วยลดระยะทางในการเดินด้วย เนี่ย เห็นปะเรียบร้อยแล้วเนี่ยตอนนี้เลเวล5นะเดี๋ยวผมวางแผนก่อนเดี๋ยวผมจะไปกดดันด้านบนเสร็จแล้วผมก็จะไป เอาด้านล่างให้แตกเลยแล้วก็นิมเฟียลูกไฟฮัลโหล ทำได้แค่นี้ทำอะไรไม่ได้จูไนเปอร์เลเวล5เฮ้ยแต่ว่าทำได้คือตีตีตี ตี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 มันไปตีมันไปตีกดดันตีกดดันใครริวเขาป่านะ เอาคลิปตัวนี้เอาคลิปตัวนี้ หุยสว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 ยนิมเฟียนิมเฟียโอ้โหแล้วทีเดียวไม่ตายแต่ว่าภูลินไม่รอดนะครับผมจังหวะนี้กดดันเข้าไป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 กดดัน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 ด้วยความเป็นป่าครับผม เอาดิเข้ามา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 ตายไปไม่ตายนะโอ้พอเต่าน้อยเลเวล4อยู่เลย ตีไปไม่ต้องรอไม่ต้องชาร์จนานแล้วได้เวลาเสียแต้มแล้วอย่างเงี้ย โดน ล็อกมันไว้ แล้วก็ slow เรียบร้อยนะ ตอนนี้เลเวล11เอานี่ผมเลเวลนำเหรอเนี่ย มันอยู่กับดิวลันดอนอะ ฮัลโหลปิกาจูช่วยด้วยนั่นแหละสวยมากปิกาจู ยังสวยครับผมลงมามึงลงมาให้ไวมึงลงมาให้ไว ไปไหน slow ไปหนึ่งทีปึ๊บถึงไหม นั่นแหละแล้วก็ลงมาอย่างสวยครับผมเก็บไป2ตัวนะแล้วมันจะมีคนมาเนียนตลอดเลยนี่หว่ามันก็คือไคริวนี่เองไคริวมา อ่ะเอาดิเอาดิเอาดิก็เอาก็เอา แล้วเสียให้ไคริวอีกแล้วว่ามันไม่มีตัวลาดดีๆเลยอ่ะอ๋อ เอ้ยตีมันไป โอ้โห แล้วด้านหลังภูลินเข้าตีมันเลย ตีมันตีมันแล้วมึงมาล้วงกูทำไมเนี่ยฮะ ฮะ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 ตีไปตีไปตีไป เปิดเลยเปิดเลย2 นาทีแล้วไฟตรงนี้ต้องเปิดอะ สักตัวสักตัวโดนบ้างไหมเนี่ย แล้วก็ ตีอยู่วงหลังป่ะปึ๊บปึ้งปึ้งปึ้ง มันอันนี้อยู่ในมูฟ ตีมันไปก่อนตีมันไปก่อนตีมันไปก่อนโห แล้วตายไปอย่างเยอะนะ โอ้ย จะทำอะไรได้วันเนี้ย ไม่ทันน่ะ โอ้ยแพ้ กดจูไนเปอร์2รอบแพ้2รอบฮัลโหล มันยากจริงวะ โอ้ my god แฮปปี้นัทเล่นดีอยู่แฮปปี้นัทนี่คือแบบทั้ง sup ทั้งอะไรเลยอะ มาดูกันว่าตาที่3เนี่ยจะน่าสมเพชน่าสงสารน่าอดสูหรือว่าน่าจะชนะนะเฮ้ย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 รอบนี้มีมังกร2ตัวนะน้ำตาไหลนะ attacker 2ตัว คือในใจผมอะผมให้ attacker 2ตัวพอถ้า3ตัว4ตัว5ตัวนี้สำหรับผมคือแบบไม่ใช่แล้ว2ตัวนี่คือแบบกำลังดีนะเว้ยว่าไงเฮ้ยคาบิกอนอยากไปกับผมอะความสัมพันธ์4นี่เขาเล่นด้วยกันบ่อยนะอีกฝั่งหนึ่งก็น่าจะเหมือนกันใช่นะอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นดิวลันดอนกับคิวคอนนะฝั่งผม1,800 3คนเว้ยมันต้องชนะแล้วแหละจัดไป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  slow ไปโอ้โหอย่างได้ครับผมคาบิกอนโคตรเลี้ยงนะ จังหวะนี้เดี๋ยวหุย เฮ้ยยิงไปเลย ได้เปล่าวะ ได้เปล่าวะเดี๋ยวจะตาย คาบิกอนเราช่วยเตียง เดี๋ยวนะมันจะมาเล่นผมแล้วอุ้ยโดนมาตบหน้าสั่น แม่งเฮ้ยอยู่ด้านล่าง3ตัวเลยเหรอลำบากแล้ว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 ตัดเบอร์รี่ก่อนโอ้ my god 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 ยิงหนืดใส่ดิวลันดอนไปเฮ้ยดิวลันดอนตายมึงอะมึงตายมึงตายมึงตายเอาคลิป โอ้โหฝั่งบนเขาเป็นอัมบาโจตัวหนึ่งไงยิงมันไปก่อนยิงมันไปก่อนเอาคลิปดีกว่าเอาคลิปดีกว่าโอ้โหคลิปไม่ได้เลยเหรอเอาตีมันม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 าโอ้ นายทำได้ดีแล้วคาบิกอน <laughs> ไล่มาเลยมาถึงเวลากดดันของพวกเราแล้ว เล่นมัน เก่งกล้ามาเดี๋ยวหน้าสั่น เดี๋ยวนะพยายามหนีก่อนคาบิกอนรับตีนอยู่คาบิกอนรับตีนอยู่ช่วยคาบิกอนเราช่วยคาบิกอน ก้อนเราจะช่วยเอง <laughs> เราขอโทษมาแล้วมาแล้วมาแล้วพยายามเก็บ skill ไว้แล้ว skill ไปไม่ได้อะไรกับเขาเลยตีมันตีมันผิดจังหวะแล้วแฮปปี้นัทมึงเตรียมตัวตาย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 ไป ได้พึ่งมานะซาไนครับผมจังหวะนี้ ก็มาดิครับผมตีอยู่วงนอกเว้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห สไนผมได้ดอกเดียวไงสบายมีใครริวอยู่อ่ะ อุ้ยใหม่ก็โดนยิงไปก่อนโหได้ทำ damage นิดนึงนะ ผมพลาดเอง โอ้พลาดเลยทีมใครริวใครริวจะได้ไหม ไม่ได้นะโดนนายเทลลาดไปนะผมจะแก้ตัวยังไงให้ดูดีอะผมเป็นคนที่แบบเล่นจูไนเปอร์สายตีเว้ย ผมไม่ใช่คนที่แบบเล่นสาย snipe เป็นหลัก เฮ้ย เนี่ยจังหวะเนี้ยได้เลยได้เลยอยู่ใน move ปรับมาใหม่บอกเลยว่าโคตรได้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 ครับผม ยิงไปก่อนไม่ต้องชาร์จนาน ตีไปตีไปธรรมดาวืบ ล็อกมันไปปรับสวยครับผม คือบางทีแบบเราก็ไม่ต้องชาร์จนานเว้ยถ้าเกิดว่าแบบ จะเอา damage เลยนะ มามันต้องได้จังหวะเนี้ยมันต้องได้มันต้องได้ ฮัลโหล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 ปึ๊บ ได้อยู่นะถ้าเกิดว่าไม่ชาร์จนี่ damage มันก็จะเอาสวยแล้วกูมีร้องบอกเลยว่าจังหวะนี้มีร้อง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 ตีไป วิดิวลันดอนอยู่ตรงนี้เหรอ ถึงไหมอุ้ยถึงอยู่นะ ยังสวยครับผม แล้วมันอยู่ใน move มาแล้วนะเรียบร้อยนะดิวลันดอน จากตอนแรกแบบเกมตามตอนนี้กลายเป็นแบบเกมนำห่างเว้ยนะตอนนี้2 นาทีแล้วจะไม่พยายามใช้อยู่ใน move นะแล้วก็ด้านล่าง เอาไงดีวะ เรามองไม่เห็น มองไม่เห็นเว้ยมันอยู่มุมผิดเดี๋ยวนะโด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 ปึ๊บ last shot ไปครับผมจังหวะนี้ตีไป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 ตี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 จะทันไหม8 วิจะทันไหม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 ใครจะได้ เอาใครริวได้นี่วะโคตรสวยนะ หนีก่อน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  วับกลับบ้านวับทำไมวะเลือดเต็มไปแล้วเอาตกใจใครริว ชาร์จแล้ว ยิงไปครับผมแล้วก็อยู่ในหมูป่าจังหวะนี้โอ้โหมุมสวยมากนะมุมยังสวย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 สวยสวยจริงๆนะมุมนี้แล้วเก่งกล้าแม่งเล่นกู มุดดินมาเอากูเลยนะมึงจัดการแก้แค้นให้เราด้วยสวยนะใครริวสายบีมนี่มันได้จริงๆวะ เฮ้ยไม่ทันอ่ะ ทันไหม โอ้โหไม่ทันวะ ต้องเก็บคิวเขาให้ได้แล้ว ต้องเก็บคิวต้องเก็บคิวต้องเก็บคิว ไม่ต้องแล้วมันเหลือตัวเดียวไปเลยไปทำแต้มได้เลย เราเหลือกัน5ตัว เก่งกล้ากระโดดไปด้านล่างแล้ว สวยอะปึ๊บแล้วก็ ยิงไป กลับบ้านเถอะชนะแล้วดิวลันดอนแม่งจะมาด้านบนเฮ้ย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 อะไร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 ตายไปตายไปมึงอะ โอ้โหไคริวโคตรแบกไคริวจัดไปอีก46แต้มเนี่ย600ต่อ300นะเนี่ยเห็นว่าเกมเนี้ยมันอยู่ที่ทีมเว้ยไม่ได้อยู่ที่จูไนเปอร์ <laughs> kill ไป6ตัวนะ จ่าย damage ไป 78,000 ไคริวแบกจริงเกมนี้ชนะแล้วสบายใจเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม